อากาศตอนเช้าๆ ตะวันขึ้นที่หลังภูเขา อันนี้อากาศแจ่มใส เมื่อคืนนี้หมอกลงเยอะ มาดูธรรมชาติวันนี้ ที่หลังเขามีความสงัด บรรยากาศดีมาก มาบำเพ็ญภาวนาด้วย มาพักผ่อนด้วย พระสงฆ์องค์ข้าเจ้าเฮากะ <coughs> อาศัยการออกธุดงค์ตามป่าตามเขา เพื่อเจริญภาวนาบ้าง แล้วก็เพื่อพักผ่อนไปในโต บนเขาก็จะมีหิน มีต้นไม้ ต้นกระบก ต้นฮัง พิกัดตรงนี้อยู่ที่ภูเขาบ้านนาทอย ตำบลน้ำแท่ง อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี แถวๆ นี้เป็นที่จำวัดเมื่อคืน มาดูธรรมชาติ ครูบาอาจารย์สมัยก่อน เพิ่นก็อาศัยเดินธุดงค์ไปเดินธุดงค์มาแถวๆ นี้ล่ะ แถวๆ นี้เป็นเส้นทางธุดงค์ระหว่างน้ำตกผาหลวง แล้วก็มาภูพระเจ้า ที่บ้านนาทอย เดินไปเดินมาบำเพ็ญภาวนาอยู่แถวนี้ เทื่อเดินไปเดินมาก็พ้อกัน พ้อครูบาอาจารย์ ช่วงนี้ไม่หนาว เมื่อคืนก็บ่หนาว อากาศอบอุ่น เอาดีไม่หนาวมาก ไม่ต้องซื้อถือสัมภาระมาเยอะ มีแค่กลดกับบาตรก็มาได้ พระเฮาสบายสบาย ไม่ต้องมีอะไรมากมาย ถือกลดถือบาตรก็เข้าป่าได้ เข้าป่าปีละหนึ่งครั้ง ทุกปีทุกปี แล้วแต่จะว่างช่วงไหน บางครั้งก็เข้าปีละสองครั้งต่อปี ทีนี้มาครั้งแรก แถวนี้ยังไม่มาจำวัด ปกติจะไปจำวัดอยู่ด้านล่างๆ พิกัดตรงนี้ขึ้นมาปีนี้ ก็จะเดินละมื้อนี้ ก็จะเดินตามเขาไปเรื่อยๆ ไม่รู้ว่าจะไปโผล่ตรงไหนก็ เขานาเลินจะต่อกับบ้านนาทอย มีนาเลินนาทอย เอาแถวนี้ เจอแต่ฝูงวัวแล้ว วัวเยอะ ไอ้ญาติโยมมันปล่อยงัวขึ้นมา หากินหญ้าตามภูตามเขา ดอกหญ้าก็กำลังจะเริ่ม เริ่มละ ดอกหญ้าเริ่มเบ่งบาน น้ำก็ยังพอมีช่วงนี้ ช่วงนี้น้ำก็ยังพอมีใช้ เป็นที่จำวัดเมื่อคืน ทุกวันนี้ทันสมัย ไม่ต้องใช้กลด ใช้เต็นท์ เพื่อความสะดวกสบาย ถ้าย้อนกลับไปสัก 10-20 ปีที่แล้วต้องใช้กลด ต้องใช้กลด ยังบ่มีเต็นท์ ตอนนี้มีเต็นท์ก็ง่ายต่อการพกพา น้ำก็พอมีใช้ พอมีใช้อยู่น้ำ เป็นน้ำใช้ พอได้ต้มฉันอยู่น้ำนี่ ก็ต้องอาศัยพึ่งพาตัวเองนะ มาตามป่าตามเขา ไม่มีสามเณรอุปัฏฐากมาด้วย เณรไปโรงเรียน ปกติก็จะมีเณรตามอุปัฏฐาก มาในช่วงเณรไม่ปิดเทอมก็ต้องอุปัฏฐากตัวเอง เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆ ตอนเช้าๆ มาอยู่ป่าอยู่เขาไม่ต้องคิดอะไรมากมาย อยู่กับใจอยู่กับจิต มาภาวนาด้วย มาผ่อนคลายด้วย ทำให้จิตใจสบาย วางภาระ หรือว่าปล่อยวางภาระกิจการงานคณะสงฆ์ไว้ กลับค่อยไปทำตรงนี้ ก็จะเดินไปทางนี้ละวันนี้ จะเดินไปทางนี้ แล้วจะไปเขาลูกโน้น เดินไปเขาลูกแถวๆ นะ เดินไปเขาลูกโน้น เราจะใช้เวลาหลายชั่วโมง เมื่อวานขึ้นมา <coughs> ตอนเที่ยง มาถึงที่พักบ่าย 3 ก็เดินไม่กี่ชั่วโมงก็ถึง อันนี้ก็จะเดินทั้งวัน เดินทั้งวัน ก็จะมีหลายๆ ที่ ที่พักสงฆ์ อยู่เขาลูกโน้นก็มีที่พักสงฆ์ เป็นที่เติมเสบียงของพระธุดงค์ มาเขาลูกนี้ก็มี มีอยู่สองสามที่ เป็นจุดเป็นจุดเติมเสบียง อันนี้จะเดินไปทางนาเลิน ไปเจอทุ่งดอกหญ้าใหญ่ ดอกหญ้ากำลังบานนะช่วง